สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วพี่น้องกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อมื้อนี้กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับน้องกับหนุ่งพี่น้องน้องแป้งมาจากกทมสบายดีปะลุงแม่น้องแป้ง
สบายดี
มาจากกทมมื้อนี้มากินข้าวตำหุ่งเด้อทุกคน
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เด็กๆก็จะปวดปลั่นป่วนอยู่แบบนี้แหละทุกคนอ่ะนั่ง
อย่างเนาะ
นั่งอะฮอนขออนุญาตแกะเสือกันเด้อทุกคน
นั่งนะ
มามากินมีมานี่
ยิ้มอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้นะ
มา
กินตำมะฮงแล้วเหือมันจะไหลเด้มันจะแตกสะพี่น้องเขาก็
มาเห็นไก่จะมา เห็นไก่จะมาแล้ว
มันเผ็ดร้อน
เลยแกะ เผ็ดร้อนนะทุกคนนะ
อาจิมาขี่ล้างยังเนาะบัดนี้เนาะจะกินข้าวนี่เนาะ
งั้นขอมาในใหม่กินดีๆลูก
กินดีๆนะ
เอามาตำมะฮงแม่มันนะให้
เอาละ
จูงให้บ่แม่จูงให้บ่ สบีก็เคยโตยังบ่มาหรือว่าบ่ได้มา
บ่เห็นนะ
อาจจะมาแรงผมมั้ง
บ่ได้มาเที่ยงบ่
เราจะมาแรง
อ้าวบ่ฮัมเนี่ยนะมายัง
มันจะกินมะเขือ
เออ
ของเราควรเป็นดอกเลยเนาะ
เป็นเลยได้สิได้กินอยู่เลยแหละตอนนั้นบ่ได้อึด
ปิดดอกมันออกอ่ะแล้วมันเป็นถึง
บ่อันนี้นะเอามีตัด
ปาด
เนาะ
ดอกตัดดอกมัน
จ้าดอกเข็มเนาะ
ตำมะคุง
มันหอมคนละแบบเลยครับของไทย
จะได้หอม
ของไทยมันหอมผุย
ของอันของเฮามันหอมกว่า
มันธรรมชาติเด้ในเอื้อนห่มนะก็บ่ได้ใส่หยัง
อืม
มันหอมอยู่แต่มันบ่หอมบ่แห้ง
คือกัน ของคนละแบบ
หอมอ่อน ของไทยมันกลิ่นมัน
ปาดออกเนาะดอกมันได้จิ้ว
กลิ่นมันแห้ง
ปาดดอกมันออกเรากินแต่มันตาย
ผลพาบ้านเฮาธรรมชาตินะมัน
อืม
แซ่บ
แค่
หอม
ต้มให้บ่ได้
แบบนี้หอมมันเลยเนี่ย
ไปเอาจ้ำยังลูก
กินโมทาได้เนาะ
อากาศฝนตกลิ้นพอกินอยู่หมูกระทะแปลงเลย
มึงไหนชุ
เนาะ
อากาศนั่นนี่ก็วาย
ฮ้อนตื่น
ยา
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
นั่งดีๆ
ให้เจ้าน้ำตัวได้จ้ะ
เลยมาใครกล้านะเฮ้ยเขาจะบอกกินข้าวนะ
เจ้าน้ำมันได้จิ้วมันได้จิ้ว
มันวนเลยเฮ้ย
เจ้าน้ำมา น้ำเย็นมากินได้สบจิ้วทำนี้ได้
แม่บ่ให้กิน
ก็มันเจ้าบ่แหง มันเจ้าเป็นใส่มาหลบเป็นอย่าง
เดี๋ยวมันกินอยู่นะมันกินอยู่
ง่าย เราจะอ่อนแต่ว่ากินกะปิ
ฮะ
ห้องที่สองหรือที่สาม
ปลาดำกันนะเอื้อเรานะ
ที่สามที่บ่
แล้วเมื่อนะคะมันก็เอื้อลงรถไปเอื้อแล้วก็
เปียกอะ
ดำกันนี่นะบอก
ต้มน้ำร้อนมาให้เรา
เป็นตะหนาอีก
ต้มกาแฟมาให้น้องเอาลง
แม่บอกว่ากินข้าวแล้วตุ้ยนั่นแหละค่ะ
ปลาดำก็กินแต่กาแฟ
กระเพาะเขาเจ้าก็ดีเลยจริง งาม
แดดเบิดมือเด้อมื้อนี้แดดเอา
แม่มันกินมากินข้าวเที่ยงอยู่ที่ว่า
แดดบ่มีลมพี่น้องมื้อนี้ก็แดดคือกัน
ใส่ปลาแดกในภูเขาบ่
อืม
เออปลาแดกเยอะให้ปลาแดกหญ้ามัน
เมื่อวานไปกินแกงหน่อไม้อยู่หน้าซาปานี
มันกินตำบักหุ่ง
เอามือแม่ไปคายออก
คุณลุงเราไม่ยอมจับเอง
เครื่องมันเลยจุ่มน้ำไปทันที
มียังมากกว่าเครือจะบ่บักกันคือ
ใส่ไป
สบายดีปะลุงปะลูกสบายดีหนุ่มสบายดี
เห็ดได้เห็ดยุบ
แม่บ่เฮ็ดจะนอนเฮ็ดอยู่
พ่อไปแหละยังนอนมันคือเห็ด
แม่มาแล้วบ่เฮ็ด ไปบอลกับแป้งผมแม่บ่เอามาเถอะ ปล่อยเซลไว้ ปล่อยไปดิปล่อยไปดิ
คนไปหามั้ย
ไปเป็นผู้โชคดี คันมีมะเขือนั่นแป้งมึงจะกินป่นถ้ามีมะเขือน่ะ บ่ได้กินเป็นซุกมันป้อน
เออบักนี่มักมะเขือเนาะ
ป้อนพ่อเพิ่น
แม่มันมักบ่
ไม่อยากป้อน
มันมักก็มาเป็นยังหน่อยไปกระแวมากระแวเดี๋ยวจัก
แนวอื่นนะกับแนวอื่นน่ะบ่ป้อนแต่ว่ามะเขือน่ะป้อนคันเห็นมะเขือน่ะ
เอว
ถูกยังเอ
เอ้ ย
อ
อืมบ่ชอบไปถูย่างจะกล้องบอกมันเต้นโดนจิ้วน้าเบียร์เต้นงามจะกล้องดูไอ้ป้าลุงเบิ่งไว้
มันยากบอก ฮอนฮอนเอวด้วยลูกฮอนเอวฮอนเอวฮอนเอว
เฮ้ยเฮ้ยหน่อยได้ฮะ
ฮอนเอวแล้วได
เด้งดึงเด้งดึงเห็นเด้อ
เด้งดึง
โอ้ยนอนก็บ่นอน
ไปกาสิใหญ่กว่าอีกหน่อย
กลัวได้สิกลัวเอื้อได้จะนอน
กลัวถามเลย
อันใหม่จากโล10
บอกว่ากิน
สิ
ไป
ข้าวบ่วันใหม่
บ่เลย 15 เลย
น้อยน้อยเบิดหมูเกิดน้ำลายใหญ่เบิดแล้ว
อีมวยอีแมวใหญ่ป้าไปเลยเด้
น้อยก็หมูเบิดได้ อ่ะแรงน้อยเรา เอ้ยว่าลูกเอ้ยน้อยอีที่นะเราว่าน้าใหม่เพิ่นน้อยกว่า
น่ากลัวบ่
อันน้อยกว่าแต่ว่าอีที่มันเกิดน้ำลัง
รู้จักความนะเขายังว่าทันตีแต่งออกไปห้องเพิ่นกันใหม่เมื่อทาก่อนเพิ่นนะ
เออบ่ไปบ่
บ่ไป
อาตีแต่
บ่ชนลวดแล้วเห็นมันก็ยังบ่ได้เลิกเด้
ยื่นหากับสารเบีย
เลือดน้องไป
เอ้ยมังคง
ก็เขา
จะความมันว่าปกติไปเจอ
บ่ลือ
บ่เยอะ
เอาว่าแม่ก็จะไปสอนยังว่าเพลง
อนุบาลเลิกก่อน ก็ทำก็
แต่จิว
อนุบาลเลิกก่อนเราอ่ะ
จิวตอนมันยังหน่อยมันยังเว้าได้จิว ว่าตอนเขาตักจนว่าจิว
ฮะ โอ้ย
น้ำห้ามตกแล้วน้ำ
จะแปลกใส่หัวหอยได้หลาย เขาก็บ่ค่อยมัก
เอาขึ้นมา
บ่ย่านพี่พ่อพี่กลาง
มีแต่มาและคันเรือเด็กน้อยนะ
อุ้ย กูเป็นมากกว่ากัดอยู่ได้
กินได้เฮ้ย
เทมาเบิด แล้วจะกินพอมันก็บ่กินจ้างกว่า
อืม
หานอนอยู่ผมก็จะขา
ได้เปแม่บ่เลยเห็นอยู่บ่งัวฮะ งัวลูก
นอนละมั้งบ่ไปไสหรอก
เอองัวลูกชายมันก็บ่ไปแล้วมันเราผูกบ่ได้
แก่เสือกให้มันก็คิดแต่อยู่ในวง
กำจังหน่อยสิได้ลงเลี้ยงงัวแล้วนี่เอาไผลงเลยสิลงเลี้ยงงัวจังหน่อยบ่
หมวกข่อยใช่ไหม
ฮะ
หมวกข่อยใช่ไหม
ก็บักนาเบียนะอยู่เที่ยงแล้วว่าหรืออยู่ไสหรืออยู่กระตาหรืออยู่ไสบ่ บ่ได้เอามาได้เอาหัวเป่ามันมาได้
เออ
มื้อแรงกินดัดแปลงบ่
ถามมือสังหาร
กินข้าวแรงแล้วพู้นแหละ
ถามมือสังหารไปผุดได้มา
อืม
ว่ากินข้าวแรงอยู่นะย่านยังอะนะไผกินก็มี
เมื่อหนึ่งเขา เมื่อหนึ่งอยู่เฮือนแล้วก็เอาเขาเอามาออกมาเมื่ออาบน้ำในแหละมาออกมาตาเคยโตมาซะก่อน
อาบก็อาบอยู่หน้าอยู่แล้วน้ำอยู่หน้าก็มี
เสื้อผ้าดิ
ก็พากันนุ่งเก่า
อ๋อ
ทำบ่อาบ
ๆน้องนาเบีย
โอ้แม่ตีนตีน
นาเบียทั้งสอง คุณย่าคุณย่า คุณย่าอยู่บ้านเจ็บปลาลุงอยู่บ้านเจ็บปลาลุง
โอ้
เต้นเต้นด้วยดังๆ
เป็นแต่ปลาลุงเบิ่งดูค่ะ เขาอยากเห็ดอันนี้
ขี่ตุ๊กตู่ปะ
บ่อยาก
อะไรกินได้แป๊กเลย
เขาอิ่มละ
จะได้หัวหอยได้
เด้อเรื่องดังเด้อเรื่องดัง
เขาอิ่มแล้วเขากิน
มีแต่เลือดแต่หัวหอยบาทนี่
เด้อเรื่องดังเด้อเรื่องดังเห็นดู
เส้นหมูหุ้งนะเบิดเลือดแต่หัวหอย
เด้อ
ซับหลายเติบเต็มหู
เรื่องดัง
อืม
เด้อเรื่องดังบ่มื้อนี้แซ่บได้แต่มื้อนี้แซ่บ
บักเซียวมันทำไมบักพริกมาแก่บักหู แซ่บปะ มันออกหวานๆนะมันแซ่บ
เนาะจิ๋วกูมื้ออยากจืดเนาะมื้อนี้แซ่บบ่ลิมื้อเฮากินเหล้ากินมื้อกินเหล้าจืดอันน่ะ
แซ่บอืม
รสชาติกรุงเทพแซ่บปะ
เออตัวนี้จืดแต่แซ่บอันนี้น่ะ
อันหมดผู้ชายก็จะบ่มักหวาน
หรือบ่ได้ใส่หัวหอยจักเทื่อบ่
หวานมันกินได้โดน
แม่นหวานนะมันกินได้เรื่อยๆ
มื้อแลงเลี้ยงงัว
พ่อใหญ่แห้ง พ่อใหญ่แห้งบ่ใส่เลย
จังสิไปเก็บเอาหอยมาต้มไว้กินหอยเชอรี่ยัง
น้ำตาลนะ
ฮะ
พ่อใหญ่แห้งบ่ใส่เลย
เอาไปขี่อู่หลาน
ลุงอูเราบ่กิน
เอาสิเป็นหยัง
ได้เบิดอูดตัวนี้นะ
พ่อมันแห่งขี้โตมันแห่งขี้
ไอ้ใส่หนังแห้งลาก
ใส่แห่งนั่งเจ้ามันก็นั่ง
เสือกมันอันนี้อยู่
ใส่มันนั่งเจ้าน่ะ
ผมเอาเสื้อขาว
โอ้ยอยากกินเด้ฮอทดอกอยากเด้มาป้อนแน่มาป้อนแน่
พ่อมันแห่ง
ป้อนแน่มาป้อนเอามาป้อน
โอ้ยเพิ่นเล่นยาสูบพอเพิ่นเบิดแล้วพุ่น
หืม
ยาสูบกองยาสูบพอ
บักนั่นน่ะ
เอามานี่เบียร์นะเบียร์มาพี่มา
แซ่บ
เออป้าป๊าเจ้าสิให้แล้วนะ ยาสูบป้าป๊าเจ้าจะกรอกสุดท้ายซ้ำ
เบิดแล้วว่า
ได้เหลือกรอกเดียว
อืม
มาเอาปากนะคือมุมน่ะมาเหียมามามา
มันกินฮอทดอกอยู่
มุมปากนะฮะ ไปเช็ดมันนี่ไปฮะไปผ่าเช็ดมันดิ ช่วยก็ได้
อีพ่อเพิ่นมาจะโมงสัก4 โมงบ่
4 โมง
เอาเช็ดที่เสือดาวมือน่ะไปเช็ด
อีพ่อก็เลิกจะโมงซะ
4 โมง
โอ้ยพอดีมือสังหารเข้ามา
เออพอดีโตมันเลิกไปแล้ว
สี่โมงปลาย
โทรหาเราก่อน
เฮาก็เมื่อหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเฮาก็ดี
เอาหนึ่งเขาแล้ว เอาหนึ่งเขาแล้วข้างน้ำไว้
เมื่อแล้ว
แม่นเฮาก็เมื่อหนึ่งเขาเฮือนซะก่อนหนึ่งเขาแล้วมาอาบน้ำ
ข้างน้ำไว้แล้วก็
พอดีแล้วมานำกันเอารถอีพ่อมาซื้อเบียร์มาลัง
ออกมา เออ
ข้างน้ำว่ากะสิปิดแล้วเลยบัดนี้ยายมันกระจายโยนโทรศัพท์ลงหมดเลย
ใครเราพ่อวันใหม่เมามันก็บ่ได้ไปไสบ่ได้ขับรถเมื่อน่ะบ่ได้ฮู้เมื่อมาฮอดหน้าบ่ได้มันว่า
ป้าตะหน่ายเธอจิ๋ว
ละเมาได้ ละเมาได้มือนั่นนะ
บ่
อืม
ไปตื่นนอนมาไปว่าโอ้เขามานอนตอนไหนไม่งงตัวเอง
คนใหม่เมาได้มือนั่นนะ
โอ้ลงเมาสิเหลือบ่
ไผเป็นมือเออไผสิเป็นมือไผสิเป็นเมียซื้อเบียร์
เราอะเข็มขูดขนาด
เน่าอยู่แล้ว
ย่าห้ามมันเนี่ยแป๊กแป๊กเพิ่งในเพิ่งทุญา
หรือว่าเราตะไม้หรือว่า
เดี๋ยวขอ
ปลาลุง
อะไรจิ๋วซะมาจักความ
ลุงไม้
ทุยามาทุยา
เรียกฮะ
เดี๋ยวขอลุงไม้ก่อนจักลังหนึ่ง
มาลูก
โอเคพี่น้อง
บ๊ายบาย
อิ่มละ
ขอลุงไม้แล้วก็บ่ยากดอก
มาทางนี้จุเขาจบคลิปไว้สนิทสักก่อนนะคะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเอาทุญา
ฉลามแล้วว่าสิ้นเดือนจะเอา
อ่ะทุยาทุยา
มา
บ๊ายบาย
ทุยาหามาหามาทางพี่ลูก
2,000 หาบ่แม่นมาให้ใช้ได้
เอาไปบ๊ายบายปลาลุงบ๊ายบายก่อนพูดปลาลุงอยู่พู
มันว่า
บ๊าย
สิพาก
ปลาลุงอยู่
บายนี่บ๊ายบายบ๊าย
มาให้เก็บไว้เพิ่นว่า
บ๊ายบายทุญาทุญา
แต่สิบ่ใช้ของมันดอก
บาย
ทุญาเนี่ยแม่
มันจะได้ลด
ไป
ฉลาม มันสิพากมามีแต่2,000มันว่ามาทางเบิ่ง
อืม เดี๋ยวจ้า
เออก็
ทุญา กดหน่อยป้า
สิใช้ของมัน